นั่นดูยัยไหนดิเอ้ยดูแปไหนดิโอ้าย่ยมากเลยทน้าหานี่นี่นี่เจ็บจริงเนีอ่เจ็บด้ล้มแรงอ่ะโอ้ยโอ้้ย แลโอ้ยอ้อยอยอย้ยโอ้ย้ยโอ้ยโอ้ยยโ้ยโอยโอ้เโอ้ยโอยเอย้ยโอ้โอ้ออออ้ ดอกเนาะฮะเออออกดอกเต็มเลยน้ำออกมันผสมสมบัตนยังไม่เคยได้รดเลยออกดอกใช่ไหมอร่อยไหมคะอร่อยไหมคะเดี๋ยวไปลองกินหน่อยสิไปกิเลยอ่ะไปไองกินหนป้าไปไหนอยากกินอระไร